ฟ้าใสม,มืออื่นวันแม่ของล้าหันลูกวันลูกชาวอีกอย่างให้แม่เท่าอันนั้นกรมอของาใสอืใช่อันโมเมนต์แม่ของฝ้ั่ใช่แบ่โมเมนต์แม่ของฟ้าใสแต่ก็เป็นวันแม่เหมือนปะเดือนแล้วลูกวันลูกวันลูกขายเครื่องแล้วลูกซีเห็นอย่างให้เท่าลูกที่ส่งอย่างให้เท่า อัคือไอจีก,ก,กับก็อตเซ็กครับ่เ่าสีเขียคักไม่เง่ะนไม่ยว่าลูกชิงเงินแไห่เนี่เมบเมเมนบนบเมนม่บลเมมนเนไมนเงินบะเมนเมนบะเมนบะเมเมน่เมเมนนเนเงนนเมมนเมนบะเมเมนบเมน ยเลยดูสาวหนึ่งว่าท่าอะ uh huh. จะแค่นี้ uh huh. บ่าให้หนึ่งร้อยห้าสิบจะได้จะได้เงินลูกสิปปกบบอเปิดวะลูกขายเครื่อไหั่ได้เท่าไรผิดแล้วนี่แปดสิบแปดแสแปดแต่ว่าลูกเอาเงินไปซื้ออันเข่าลูกหกดอนทนี้เป็นก็วซุซีเห mm ็น hmm. มันก็จะ88เพราะฉันอ already จ่ายที่อาหารแต่เมื่อเราไม่นับเขาใส่นับหรอด้วย88ดอนแล้วลูกเอาให้เท่า100ดอนเราเอามาจะใส่สาวดน mm hmm. อนอ้าวเขใส่สายเครื่อง88ดอนแล้วก็ใส่ทให้เท่า100ดอนเอ้า จะเอาให้ยวนพิกกี้แบงฮะ uh huh. อยู่กระปุกออมสินฮะเอาใสใ่มันได้หนึ่งร้อยไปแต่เอาไปซูมเงินให้เท่าเด้อ uh huh. ได้เจ้ากินอันนั้นเลี้ยงละลูกกับแบบน้ำละแม่ชิพาาไปอโอนเงินให้เท่าโอเค